นี่นะครับบรรยากาศงานตักบาตรเทโวนะครับ วัดหนองเต็งนะครับร่วมกับโรงเรียนบ้านโหรางครับผม
โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเจ้า ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด
ครับผม
เธอไม่กล้า
ตอนนี้ก็ใกล้เวลาจะตักบาตรเทโวนะครับผม9 โมง
พระเดินตักบาตรเนี่ยญาติโยมนะโบราณท่านว่า เขาให้ดูตอนญาติโยมไปตักบาตรทำบุญกันตักบาตรเทโวนี่แหละ
นี่นะครับผม
ถ้าปีไหนฝนจะดีฝนจะตกสม่ำเสมอ
ใกล้จะตักแล้วคนก็มาแล้วครับทยอยมาครับผม
ญาติโยมมารอตักบาตรเทโวเขาจะยืนเรียงแถวกันเป็นลำดับงามตา
นี่ก็ ฝนเริ่มเยอะแล้วนะครับผม
แต่ถ้าหากปีไหนที่ศรัทธาญาติโยมยืนตักบาตรเทโวแบบอยู่กันเป็นหย่อมๆเนี่ย ฝนก็จะตกไม่ สม่ำเสมอว่าตกเป็นกระหย่อมกระหย่อม
นี่ครับนี่คือที่วัดนะครับผม
ฉะนั้นเวลายืนเตรียมตักบาตรยืนให้งามๆเป็นแถวเนาะ ใครมาเห็นก็ชื่นตาเย็นใจโอ้มาวัดสิทธิ เนี่ยบุญมันเกิดจิตใจมันพองโตมันอิ่มมันเอิบ
นี่ครับผม บรรยากาศ
นี่เวลาจิตใจมันอิ่มเอิบแล้วลืมกินข้าวกินน้ำนุ่นนะญาติโยมปีติมันเกิดที่ได้สั่งสมบุญฉะนั้น
ฮะ นี่ครับบรรยากาศ
ถ้าตั้งจิตตั้งใจแน่วแน่ตั้งจิตตั้งใจดีแล้วนะ
บาเทโว
นัตถิจิตเตปสันนัมหิอปตานามทักขินา
นี่กำลังรอพระนะครับผม 9 โมงเช้า
เมื่อจิตใจมีความเลื่อมใสศรัทธาแล้วบุญจะเล็กน้อยหามีไม่ พระศาสดาตรัสเอาไว้บุญจะมากจะน้อยอยู่ที่จิตใจเราเนี่ยจิตใจตั้งมั่นดีแล้วเนี่ย ทรัพย์สินแม้มีข้าวเม็ดหักผักเส้นน้อยมาตักบาตรทำบุญก็เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ได้เพราะเป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่เราหามาได้เท่านี้ไม่เบียดเบียนตนและคนอื่นมาทำบุญนี่ เป็นทำบุญที่ถูกต้องถูกทางในทางพุทธศาสนา มีโอกาสมาแล้ว ช่วยกันไปดูสถานที่